อีสานมีเรื่องเล่าภูมิใจเสนอตอน กลุ่มนายพรานตามล่าเหล็กไหลในถ้ำอาถรรพ์ เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ กลับมาต่อที่บ้านดอนหวายในตอนนี้ผู้คน ก็ยังใช้ชีวิตกันแบบสงบเรียบง่ายเรื่อยมา และสีไพรภรรยาของโทน ก็ได้คลอดลูกแล้วเขาได้ลูกชาย โทนตั้งชื่อให้ว่าไม้ เนื่องจากในตอนนี้เพิ่งหมดฤดูฝนไปประมาณหนึ่งเดือน แต่ต้นไม้ใบหญ้าก็ยังเขียวชอุ่ม ลมหนาวเริ่มเข้ามาเยือน ส่วนนาข้าวชาวบ้านต่างก็พากันเก็บเกี่ยวจนเสร็จสิ้นทุกหลังคาเรือน ชาวบ้านบางคน ก็พากันปลูกสวนผัก ข้าวโพด และผักสวนครัวต่างๆ หรือบางคนก็ต้อนวัวต้อนควายออกไปเลี้ยงตามที่ต่างๆ จนเวลาล่วงเลยมาประมาณห้าโมงเย็น เมื่อชาวบ้านทุกคนกลับเข้าเรือนของตนเองจนหมด ก็พากันอาบน้ำอาบท่า จากนั้นนักก้อน ก็เดินไปที่บ้านของน้าหมู ซึ่งนัดกันไว้ตั้งแต่ตอนกลางวัน ว่าเย็นนี้พวกเขากับเพื่อนๆ จะมานั่งดื่มสุราอยู่ที่บ้านของน้าหมู เมื่อน้าก้อนเดินทางมาถึงก็พบว่า น้าทองน้าชูและน้าใบ นั่งอยู่ที่เรือนของน้าหมูอยู่แล้ว เอา ไอ้ก้อน ทำไมเองชักช้าจังวะ มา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  พวกข้ารอเองอยู่คนเดียวนี่แหละ ขอโทษทีวะ พออาบน้ำเสร็จ ก็ต้องมานั่งฟังเมียของข้าบ่นตั้งนาน กว่าจะออกมาได้ ไม่รู้จะบ่นของมันอะไรนักหนา อย่าไปว่ามันเลย ที่มันบ่นให้เอง ก็เพราะมันเป็นห่วงเองนั่นแหละ มามามาดื่มกันดีกว่า จากนั้นทั้งห้าก็พากันนั่งร่ำสุราพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกเฮฮา จนกระทั่ง เวลาผ่านไปพักหนึ่ง น้าหมูแกก็เดินเข้าไปในบ้าน ไม่นานมากนักแกก็เดินกลับออกมาพร้อมกับถือผ้าขาวในมือออกมาด้วย สีหน้าแววตาของแกดูจริงจังมาก จนน้าใบที่มองเห็นแกจึงถามออกไปว่า มีอะไรหรือเปล่าวะไอ้หมู ดูมึงทำหน้าทำตาเขาสิ มีอะไรก็บอกพวกกูได้นะ เมื่อน้าหมูเดินมาถึงจุดที่เพื่อนๆของแกนั่ง แกก็นั่งลงร่วมกับเพื่อนๆแล้วพูดกับทุกคนว่า พวกมึงเคยได้ยินถ้ำเหล็กไหล ที่อยู่บนภูเขาหรือเปล่าวะ เคยได้ยินสิวะ ใครบ้างที่ไม่รู้เรื่องของเหล็กไหลบนภูเขานั่น แต่ก่อนมีคนเคยตามหาอยู่บ่อยครั้งแต่ผู้คนที่ไป อย่าว่าแต่เหล็กไหลเลย แม้แต่ถ้ำก็ไม่เคยมีใครเห็น แต่ข้าเคยได้ยินมาว่านานมาแล้ว เคยมีพรานป่าคนหนึ่งได้ค้นพบ และแกก็ยังวาดแผนที่เอาไว้ แต่ก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ ว่าแผนที่นั่นมันจะมีอยู่จริงหรือเปล่า นี่แหละ ที่ข้าอยากจะปรึกษาพวกเอง น้าหมูพูด พร้อมกับกางแผนที่ให้กับเพื่อนๆของเขาดู พวกเองคิดว่า แผนที่อันนี้มันจะเป็นของจริงหรือเปล่าวะจริงไม่จริงไม่มีใครรู้เกิดมาก็ไม่มีใครเคยเห็น เอาอย่างนี้กันไหม พรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเราจะมารวมตัวกันที่นี่ เราจะออกไปพิสูจน์กันว่าแผนที่อันนี้มันเป็นของจริงหรือไม่ และเหล็กไหลนั่น มันจะมีจริงอยู่หรือเปล่าหรือพวกเองมีความคิดเห็นเป็นเช่นไร ได้ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ข้าเอาด้วย ข้าก็เอาด้วยข้าก็ไปด้วยเช่นกัน ถึงกลุ่มของน้าหมู จะไม่ใช่พรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้า แต่พวกเขาทั้งหมดก็ประกอบอาชีพหาของป่าล่าสัตว์เป็นงานประจำอยู่แล้ว จึงถือว่าพวกเขาเป็นนายพรานอยู่เช่นกัน จากนั้นกลุ่มคนทั้งห้า ก็พากันนั่งดื่มสุรา พร้อมกับดูแผนที่และปรึกษากันไปด้วย จนเวลาผ่านไปถึงสองทุ่ม เมื่อดื่มสุราจนเมาได้ที่ พร้อมกับวางแผนนัดเวลากันที่จะออกเดินทางเพื่อตามหาถ้ำเหล็กไหลในวันพรุ่งนี้เสร็จเรียบร้อย ทุกคน ต่างก็แยกย้ายกันกลับเรือนของตนเอง ส่วนน้ำหมู แกก็เดินเข้าเรือนของตนเองเช่นกัน แล้วค่ำคืนนั้นก็ผ่านพ้นไป เช้าวันใหม่ได้มาถึงน้าหมูกับเพื่อนๆ ต่างก็พากันตื่นแต่เช้า ล้างหน้าล้างตากินข้าวกินปลากันจนเสร็จ จากนั้นต่างคนก็ต่างเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะขึ้นเขาไปตามหาถ้ำเหล็กไหลในตำนานจนเวลาเจ็ดโมง น้าใบ น้าชูน้าก้อนและน้าทอง ก็พากันมารวมตัวกันอยู่ที่หน้าบ้านของน้าหมูพร้อมหน้าพร้อมตา เอา เมื่อมากันครบแล้วก็ออกเดินทางกันเถอะ เพราะพวกเราไม่รู้ ว่าถ้ำแห่งนั้นมันจะอยู่ที่ไหนกันแน่ จากนั้นกลุ่มพรานบ้านดอนหวายทั้งห้า ก็ออกเดินทางขึ้นภูเขา โดยพวกเขาบอกกับลูกเมียว่า จะขึ้นไปนั่งห้างยิงสัตว์บนภูเขาสักสองสามวัน ด้วยหน้านี้ไม่ใช่หน้านา ลูกเมียของพวกเขาจึงไม่ว่าอะไร พวกเขาทั้งห้าเดินทางขึ้นบนภูเขามาเรื่อยๆ มุ่งหน้าไปที่แหล่งน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งในแผนที่เริ่มเขียนตั้งแต่ตรงนั้น พวกเขาเดินทางมาเรื่อยๆ โดยไม่สนใจสัตว์ป่าหรือสิ่งแวดล้อมข้างๆอะไรมากนัก พากันตั้งหน้าตั้งตา เดินทางให้ถึงแหล่งน้ำแห่งนั้นให้เร็วที่สุด ด้วยแหล่งน้ำแห่งนั้นอยู่ไกลพอสมควร พวกเขาใช้เวลาอยู่ครึ่งวัน จึงเดินทางมาถึงที่แหล่งน้ำแห่งนั้น โอ้ยไกลเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ตอนนี้ น่าจะเที่ยงแล้วถ้าอย่างไงพวกเรา หยุดพักกินข้าวกินน้ำกันก่อนค่อยออกเดินทางต่อก็ได้จากนั้น กลุ่มพรานบ้านดอนหวายทั้งห้าคน ก็นำห่อข้าวที่เตรียมไว้ออกมากิน จนเวลาผ่านไปพักหนึ่ง เมื่อพวกเขากินข้าวกินน้ำกันจนอิ่มแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเขาจึงออกเดินทางต่อทันที แต่การเดินทางในช่วงบ่ายนี้กลับเดินทางด้วยความล่าช้าเพราะต้องดูแผนที่ไปด้วย และต้องคอยสังเกตตามจุดต่างๆของภูเขา ว่าตรงกับแผนที่หรือไม่ เพราะบางอย่างบนภูเขาที่ถูกวาดลงในแผนที่มันก็นานหลายสิบปีมาแล้ว อาจมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควร พวกเขาก็ช่วยกันสังเกตตลอดเส้นทาง ด้วยการเดินทางอย่างล่าช้า เวลาก็ย่างเข้ามาสู่ช่วงเย็น น้าชูจึงพูดขึ้นว่า ข้าว่าพวกเรา หาที่พักค้างแรมในคืนนี้กันก่อนดีกว่า หากฝืนเดินทางต่อไป เดี๋ยวจะมืดค่ำเอาเสียก่อน ด้วยความที่พวกเขาคือพรานเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พวกเขาที่เหลือจึงไม่มีใครขัดแย้ง ที่จะเดินทางต่อเพราะพวกเขารู้ๆกันอยู่แล้วว่า ตอนกลางคืนเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆมากมาย ที่จะมาในรูปแบบต่างๆได้ จะเอาอย่างนั้นก็ได้ งั้นพวกเรา เดินหาต้นไม้พอเหมาะๆที่จะผูกห้างกันเถอะวะ พวกเขาเดินหาต้นไม้ที่พอเหมาะอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดพวกเขาก็เจอกับต้นไม้ ที่ยืนต้นคู่กัน พวกเขาทั้งห้าจึงตัดสินใจที่จะปลูกห้าง อยู่บนนั้น พวกเขาช่วยกันไปตัดลูกห้าง แล้วนำขึ้นไปผูกห้างขึ้นสองห้าง จากนั้นก็แยกกันนั่ง โดยห้างหนึ่งมีสามคน และอีกห้างมีสองคน แล้วเวลาในตอนนั้นก็มืดลงพอดี พวกเขาก็นำห่อข้าว ที่เตรียมมาออกมากิน จากนั้นก็นั่งดูบรรยากาศธรรมชาติรอบๆบริเวณ จนกระทั่งเวลาผ่านไปได้สองทุ่ม ทุกคนต่างก็พากันพักผ่อนเอาแรง บรรยากาศกลางคืนของหน้าหนาว สายลมพัดผ่านใบไม้เสียงดังหวีดหวิว และแมลงกลางคืนก็พากันกรีดร้อง แสงจันทร์ลอยขึ้นเกือบตรงหัว เวลาก็ย่างเข้าเกือบเที่ยงคืน อยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่างเดินย่ำอยู่บริเวณใต้ห้างที่พวกเขากำลังพักผ่อนอยู่ ถึงพวกเขาไม่ได้มานั่งห้างยิงสัตว์ แต่ด้วยสัญชาตญาณ ของความเป็นพรานจึงทำให้พวกเขาสะดุ้งตื่นพร้อมกัน แล้วพวกเขาก็ค่อยๆเอียงหูฟังว่า เสียงฝีเท้านั่นมันมาจากตรงไหน ไม่นาน เมื่อสายตาของพวกเขา ปรับเข้ากับความมืดได้บ้างแล้ว บวกกับแสงจันทร์สาดส่องลงมาลอดทิวไม้ ถึงพื้นได้บ้าง จึงทำให้พวกเขาเห็นวัวแดงตัวใหญ่ เดินอยู่บริเวณใต้ห้างของพวกเขา น้าชู จึงส่งสัญญาณมือให้กับเพื่อนๆว่าเขาจะเป็นคนจัดการกับวัวแดงตัวนั้นเอง แล้วแกก็ยกปืนลูกซองของแกขึ้นพาดบนขอบห้าง แกไม่ได้ส่องไฟ ไปที่วัวแดงตัวนั้นแต่อย่างใด แกอาศัยเพียงความสว่างจากแสงจันทร์เท่านั้น เมื่อเล็งจนได้ที่แล้วแกก็ลั่นไก เสียงปืนลูกซองดังก้องป่า กระสุนพุ่งเข้าใส่ท้ายทอยของวัวแดงตัวนั้น แต่มันก็ยังไม่สิ้นใจ ล้มลงดิ้นทุรนทุรายไปมา เพื่อนๆต่างก็คิดว่าน้าชูแกจะยิงซ้ำ แต่แกก็ไม่ได้ยิงจนน้าทองที่นั่งอยู่ข้างๆทนไม่ไหว ยกปืนลูกซองของแกขึ้นยิงซ้ำไปสองนัด หลังจากนั้นวัวแดงตัวนั้นก็นิ่งไป มึงทำอะไรของมึงไอ้ชูทำไมมึงไม่ยิงซ้ำ ปล่อยให้มันดิ้นทรมานอย่างนั้นอยู่ได้ยังไง กูไม่รู้ว่ามันจะดิ้นนานขนาดนี้ อุตส่าห์ยิงเข้าโดนจุดสำคัญแบบเต็มๆน้าหมูเห็นทั้งสองเหมือนจะทะเลาะกัน จึงได้ห้ามออกไป หยุดได้แล้วพวกมึง จะทะเลาะกันทำไมวะ เรื่องแค่นี้เอง เมื่อมีคนห้าม น้าชูกับน้าทองก็หยุดทะเลาะกัน แล้วพวกเขาก็พากันพักผ่อนเอาแรงอยู่บนห้างต่อไป เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อ โปรดติดตามในตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ